รู้สึก
อิมเพคจ้ะ เบรนท์ฟอร์ดเป็นพี่นุ้ยพิชิตพลฟูลแฮมชารัตพี่วิลล่ามีแมนซิตี้เซอร์โจโกโรโจฮาร์ตอ่าสเปอร์ออเตอร์เป็นลินบอลมัสเป็นพี่นพพงษ์แก๊ปมีอาร์เซนอลทั้งหมดนัดมีวิลล่าไบรตันพี่ธนกฤษศิริกรมีเชลซีฮาซากับแลมพาร์ดธนพัฒน์มีฟาร์นันโดตอเรสเทอร์รี่โซล่าปีเตอร์เช็คร็อกบาร์อยู่ในฟิลเลอร์ซึ่งบอกไปแล้วว่าใครได้ถูกป้ารัพี่รัตพลโคพาเมอร์รูสโคเวล พาเลสพี่บูมเอเวอร์ตันกาสมาพี่วิลล่ามีอิปสวิชเลสเตอร์เป็นพี่โหนงลิเวอร์พูลเอลิสันเป็นนัชนตะแก๊ปมีอลอนโซกับซัวเรสพานุพงศ์มีฟาร์นันโดตอเรสพี่ทรงเกียรติมีกักโปนูเนสฟาวเลอร์เคนเนดีโอเว่นพี่เบนซ์โอซาร่ามีแวนแวนไดเทรนต์กับซาลา อ่าอิส อิสซิคูเจขอโทษนะอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับแมนซิตี้ฮาแลนด์อาร์มีดาวิดซิลวายาสโกกาวิดอลแล้วก็ริโก้ลุยสพี่กิติพัฒน์เคดีบี แล้วก็มีโฟเดนกับกรีลิชพี่ตีมีแมนยู กดขอบไปยังกดไปแล้ว พี่นพงศ์มีเนคาเซิลพี่กิติพัฒน์มีสเปอร์ซัน ที่เหลือจะอยู่ในฟิลเลอร์หมดเลยแล้วก็วูฟเป็นพี่
มีวูฟ
เมคา เอนริกไม่น่าจะเกิดแล้วมั้งตอนนี้โดนกาเซียแย่งตำแหน่งไปแล้ว เราก็เริ่มได้เลยรออะไร
ใช่แล้ว
มีคนถามว่า Impact ยังมี list ต่อไหมมีครับ Impact ยังมีอยู่ครับถ้าใครอยากเล่น ราคาราคาดีงาม
อาจจะมีอยู่ยี่สิบเคส
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบเลยเหรอพี่ติ
เค
มหาศาล
เคที่อยู่บนสุดเราจึงเอาไว้ล่างสุด
ยี่สิบนี่ใช้คำว่ามหาศาล
กูรักทรีออล
ตอนนี้ก็หาเล่นเบรกไม่ได้แล้วนะมีที่นี่ที่เดียวนะตอนนี้ ต่างประเทศเขาก็ไม่เล่นแล้ว
เลิก
แต่ผมยังอยากเล่นอยู่นะจริง
อ้าวทำไมกล่องกลางไม่มีบาร์
ๆรอบที่แล้วเป็นวิ
มันจะเป็นเคที่หรือเปล่ากัน
ก็มีสิทธิ์ครับ
แต่ก็ในเปิดไปแล้วเราก็มีทางเลือกครับ เราต้องไปสุดซอยครับ เฮเลนอยู่หลังสุดครับ คูลูเซฟสกี้สเปอร์อาร์เตอร์สแน่นอนลิน สเปอร์อาร์เตอร์ส เจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบเก้า นี่บอกรอมาตั้งนาน แต่เมื่อกี้บอกให้ให้เปิดอันนี้ทีหลังเพราะถ้าเปิดอันนี้ก่อนเนี่ย ปาเน็ตจะน่าเบื่อใช่ไหมพี่ศรี
ก็ตื่นเต้นดีจริง
รุ่น base card ใบแรกใครก็จะเป็นของแก๊ปแก๊ปวิอาร์เซนอลไคฮาเวอร์ต
โอ้แค่บาร์เซโลนาทั้งทีมเลยนี่หว่า
สามทั้งหกสิบห้า
แค่เหมาทีมเนี่ย
เหมาอาร์เซนอลกะว่าองลีมาชัวร์
กับพีทนะกันเนอร์เลยใช่ไหม
ใช่แก๊ปเชื่อเช่นนั้น
พี่ตีก็เชื่อว่าเบคแฮมมา
อืม
ทับยี่สิบ บิลลี่เลย บิลาล
เอลคานูส
เอลคานูสเลสเตอร์ทับยี่สิบพี่นง เลสเตอร์ทั้งทีมของพี่นงเช่นกันเอลคานูสนี่อาร์ซีด้วยนะ
เออเลเตอร์เลเตอร์ปลดวันนี้ตลอดเลยนะ
กดแล้ว ตัวเต็งขวัญใจมันนี่นะ ชอนไดส์อะ
ชอนใหญ่
ผู้เชี่ยวชาญด้านการพาขึ้นชั้น
อาเรฮันโด
อเลฮันโดรกานาโชสิบสี่ทับสี่สิบเก้า
นักเตะคู่บุญพี่ตี
จริงเคยได้ทั้งวันทั้งวันเคยได้ทั้งทับห้า
<laughs> พี่ตีฮิตบ่อยจัดเลยในไอ้กาลาโชเนี่ย
แม่งจะย้ายทีมแล้ว
ยังไม่เห็นมีข่าวแมนยูนี่ไม่มี
เชลซีล่าสุด
ยังไม่มีข่าวเหรอโชซี
ล่าสุดมีข่าวเชลซี
จะเทรดไหมพี่
ลายเซ็นแล้วหรือว่าผ้าสองใบผ้าสองใบ
สี่สิบสี่ทับสี่สิบเก้าบาดาโดซิวา
From Manchester
อาร์มถึงอาร์มถึงดาดาวิดนี่ต้องอาร์เตอร์มั้งเนี่ยสุดสุดเหมือนยุบสปอร์ตบานาโดไปแล้ววะหรือยัง
ไม่ใช่พี่ โอ้พี่ อยู่ในฟิลเลอร์
อ๋อเหรอบานาโดเนี่ย
ใช่ในอาร์เธอร์นะพี่
แมนซิตี้อาร์เธอร์ก็ต้องเป็นธนพลโดนัทอะดิสี่สิบสี่ทับสี่สิบเก้า
ลุกไปแล้วเพราะเหลือแค่
รุ่นเดียว
Impeccable Star อิลาเทีย
โอ้โหผู้รักษาประตู โอนานะ
เออนะนะ
ก็ดีใจ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
วิทย์พี่ตี
ทับสี่เก้าด้วย
Watergate from Manchester
ไม่เขาจะไม่เปลี่ยนโกจริงๆใช่ไหมแมนยูเนี่ย
เออโดนเปลี่ยนไหมวะพี่
เออมัน
มันมันต้องไปตำแหน่งอื่นก่อนเหรอพี่
เออเออเอออยากเปลี่ยนแหละแต่คือต้องหลังสุด
อืม
ดูที่หลังกันเนาะ
มาเตอร์สโตก
มาสเตอร์สโตร
อ๋อรู้แล้ว ร็อบบี้
ร็อบบี้ฟาวเลอร์หกสิบสี่ทับเก้าสิบเก้าที่ทรงเกียรติรู้สึก
สปอร์ตเซลนี่นะ นะ ที่ทรงเกียรติฟอลเลอร์เคนเนดีโอเว่น
สวัสดิ์เซล
เล็งอยู่แต่เราเชื่อมั่นในซิตี้ที่เราถือมาแล้วไม่เคยได้การ์ด
เปิด เปิดมาห้าเคสเนี่ยเป็นฟาวเลอร์ใบแรกที่เปิดได้เลยเนี่ยทำเล่น
อืม ออกออกไม่งัดนะ
อุ้ย
รีดีม
ควอด
คอร์สเหรอ
ควอดมีอะไรอ่ะอิปสวิต
ยู
อิ
เล
สวิต
สวิต
สเตอร์
อิสวิต
เลเตอร์รู้สึกมันเป็นการ์ดเลยมั้งหรือเปล่า
นี่ก็อิปสวิตแล้วปะ
โกด้วยนะ
เรียมดีแหละ
ใช่ อิปสวิตพี่วิลล่า
เคทีปะ
จอร์จเฮิร์ตฮะไม่ใช่
จอร์จเฮิร์ตคาวินฟิลิปเลียนดีแลบโอมาริฮัตทินสันถ้าว่าควอดเข้าใจว่ามันจะทับสามปะ
ไม่แน่ใจเลยว่าทับเท่าไหร่
น่าจะเกินพี่
เข้าใจว่า short print
ผมผมเห็นมัน
หรือเห็นแล้วเหรอ
ออกเยอะ
อันนี้มันโกงไงไม่เลยไม่รู้แต่ว่าเต็มที่ก็สิบถูกไหมล่ะถ้า short print เนี่ยต่ำกว่าสิบแต่นี้จะเป็นของที่วิลล่าได้ควอด
ใช่ เอาไปเลย
แต่ผมเห็นเยอะอยู่
เคส
สี่ตัว
เคสฮิตไหม
อันนี้ออกบ่อยสุดเลยมั้ง
ออกออก
อันนี้อันนี้เคสฮิตป่ะ
ไม่ไม่ใช่ดิพี่
ถ้าถ้านี่เคสที่ก็แย่จัดแล้วพี่
พี่พี่อย่าพูดเหมือนนี่ตอนนี้ผมใจเลยใจไม่ดีนะพี่ตี ไม่หรอกมันไม่ควรจะใช่ ที่ดูเบรกมาก็ไม่ใช่นะ อ้าว
อันนี้ให้คิดละกล่องเนี้ย
ต่อไปก่อน อยู่นี่นะ
อยากเห็นอันพาราเรลครับพี่ จะได้ลุ้นหน่อย
อ๋อเพราะว่าทั้งไอ้กาบิดอลทั้ง นิโก้ลุยส์มันยานพันเร็วรุ่นเลย
<laughs> ใช่ครับ
ที่บอกอะไรก็ได้แต่ไม่อยากเห็นลายเซ็นค่าใช่ไหมพี่ติ๋ง
อะไรมาก็ได้ เราปลงกับชีวิต อะไรที่มันมามันก็ดีหมดเลย
หนักไหม บาร์นี่หนักไหม
โอเลยครับ ซินเวอร์
แดง
เบรนฟอร์ด
ฟาบิโอคาร์วาโย
ตำนานลิเวอร์พูล
มีแม่เหล็กอย่างนั้นนี่ฟาบิโอเนี่ย
ไหนพี่
มีไหม
เนี่ยเหรอ
เออ
อันไหน สามหกศูนย์หรืออันไหน
ไม่ใช่มีสองร้อยไม่มีหรอเมื่อกี้วางมาวางมาหายไปแล้ววะ
นั่นเลย
เอาเดี๋ยวหาให้นะ เดี๋ยวผมเหมือนที่นุ้ยพี่พล
นี่ร้อยสามสิบ
น่ามันจะมีสองร้อยวางไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเอา แป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวเราจะใส่ให้มาใส่นี่ผมก่อน ยังไม่เสียเวลาหาไม่ได้พี่อย่างนี้
ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไป เดียโก้โจตาใบแรก ไม่มีแผ่นเหล็กอ๋อไม่มีแผ่นเหล็กด้วยเหรอพระพุทธ บาไปแล้วมีแผ่นเหล็กเนี่ย เดียโก้โยตา น่าจะเรียกว่าเตอร์ละ
ใช่ครับ
สี่สิบเจ็ดทับหกสิบห้า
อาร์เตอร์ก็อยู่พิลเลอร์
ลิเวอร์พูลอาร์เตอร์บอลส่วนเบส ได้เดียโก้โจต้าทับหกสิบห้า อู้ทับห้า
ทับห้า
สองทับห้า ลิเวอร์ เคอร์ติสโจนสองทับห้า
เหมือนกัน อาเธอร์อีกแล้ว
ก็อาร์เตอร์เหมือนกันดิ
ใช่ครับ
เก้าร้อยบาท เบส ไม่เบสการ์ดสองใบอันนี้เป็นเคอร์ติสโจนทับห้า Illustrious Material สี่แปดทับเก้าสิบเก้า Declan Rice
สวิตแก๊ป
Gap in Touch ชื่อทั้งหมด เริ่มไปนี้ไป Gap ลายเซ็นแรกที่ออกคือ ฟา เบียนชา
on card เนี่ย
สี่
เอาไม่ on ด้วยวะ
สองทับสี่สิบเก้าพี่นพพงศ์ฟาเบียนชาแคนวาสครีเอชั่น
เออ
สตัน สตัน
ไว้ต่อไปได้ลุ้นแต่ไม่ใช่เรา
เห็นแล้วด้วยแอบดูเหรอ
เซ็งว่ะ
แอบดูเหรอ
ใช่ครับดูครับแชมเปี้ยน
On card พออินแมนยู สามสิบเจ็ดทับเก้าสิบเก้า
อย่างน้อยก็ออนกับ
ยินดีด้วยครับ
มันนี่พี่ตีเมีย
ยังครับ
อย่างตีได้แต่เชลลิงแฮม
เก้าสิบเก้า เดี๋ยวต้องเอา แมสมา
แม็กข้างๆมี
ร้อยสามสิบไม่มีแล้วเดี๋ยว
ไม่มีหรอก ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้พี่เดี๋ยวเพิ่งใส่
เฮ้ย มันแชมเปี้ยนนะ เดี๋ยวรอพี่อาร์มาได้พี่อาร์เข้าใจดี
เอาไปสองเพราะว่า
เครดิตมั่นใจว่าเป็น ดีฮะ
ใช่ครับ
พออินแชมเปี้ยนอ่ะพี่มีเชนนี่แฮมแล้วใบนี้ก็ไปคู่กับ
ผมครับ
แล้วเคทิสจะเป็นไปแคมอีกไหม
พูดอย่างนี้
เอาก็เป็นไปได้ไงพี่ผมเชียร์ไง
อ๋อเมื่อกี้อาร์มเห็นว่าเป็นแชมเปี้ยน
ใช่ผมเห็นว่าเป็นแชมเปี้ยนแต่ว่ามันไม่ใช่
ดูลายเซ็นแล้วไม่ใช่ของผม
ใช่ครับ
Impeccable Quad
เอ้ย พี่โหน่งหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะมันคือเชลซีว่ะ
ไม่ใช่
หกทับสิบ
เคสโหดจัดเลย
เฟอร์ราเฟอเรราดรอปบาคาวาโยจอที่เพิ่งเคยเห็นว่าใบเนี้ยจริง
เออแล้วไม่ใช่เคทีด้วยนะ
เชลซีอาร์เตอร์ป่ะเนี่ย
รันเท่าไหร่พี่สี่เก้า
ด็อกบาร์
ทับสิบ
โอ้โห
พี่มันต้องด็อกบาร์เป็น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 
อ๋อต้อง random ดิ
random กับออเทอร์
ต้อง random อันนี้ต้อง random ตอนท้ายเลยเพราะว่าอาร์เธอร์ เอ๊ะหรือเทอร์รี่ก็เหมือนแยกไว้ปะวะจำไม่ได้ต้องไปดูอ่ะ
เทอร์รี่ไม่มีนะสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ดร็อกบาร์เนี่ยอยู่ใน filler
เทอร์รี่แยกกับตอเลสต้องสามเลย
เทอร์รี่เนี่ยเข้าใจว่าธนพัฒน์
ใช่ครับด็อกบาร์เป็น filler เชลซีอาร์เธอร์เป็น filler ครับ
ชานิธิเนี่ยมีเชลซีอออาร์เธอร์ร็อกบาร์นี่พี่หนำ
อ่าแล้วก็พี่ธนพัฒน์อีกหนึ่งคน
สามทางต้องแรนดอมเลยคงน่าจะตกลงกันน่าจะยากนะสามทางเลยไหม จะเล่นสองควอนเนี่ยเฮ้ยเคสเดียวกันเนี่ย โก้ทั้งคู่เลย
แต่ไม่เคยเห็นนะ ดูเบรกมาไม่เคยเห็น
ใบนี้ไม่เคยเห็นมาจริง หรืออาจจะไม่ได้ใส่ใจวะพี่ผมอาจจะไม่ได้ใส่ใจ
เคย
ไม่ไม่ได้เห็นไม่เคยเห็น
เคยเห็นอยู่แต่ยากจัด
Master Stroke อาร์เซนอล เก้าสิบเก้า
ลุงเบิร์ก
เฟรดดี้ยุงเบิร์ก แกปอินทัช ถ้าเชียร์เชลซีถ้าเชียร์เชลซีใบนี้ก็น่าเก็บนะ มันคือยุคมูรินโญ่ที่รุ่งเรืองเลย
นะ last box
สุดท้ายแล้ว การพาราเรลอีกสัก สองใบ ใบเดียวเป็นไปได้แค่ใบเดียว
บาร์เป็นทับสิบ
บาทอง
ว้าว
แฮร์ริสันอาร์มสตรองเอเวอร์ตัน
วิทย์ พี่คาสมะ
ที่เวลา
กัสมะ
ออสรา
รุกกี้เมทัลกัสมะเจ็ดทับสิบ แฮร์ริสันอาร์มสตรอง เคที่ส่วนจะเป็นใบรองท้ายนี่ฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งยังไม่ดูสี หกสิบสามทับหกสิบห้า อันเดรสเพเรราฟูแฮม หกสามหกสิบห้า ทับยี่สิบห้าเดียโก้โจต้าไปอีกใบสปอร์ตในวอเตอร์เอาเบสไปสามใบ
ว้าว
ยี่สิบห้าเป็นโจต้า Illustrious Material สามทับสี่สิบเก้าคาร์ลอสโซแลเวสต์แฮม เวสต์แฮมน่าจะที่เมกาปะ
อยู่เลอร์
เวสต์แฮมไม่ใช่ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เออว่ะ
พี่ชัยรัตน์
ใช่รัฐ
สี่เซนสุดท้าย
มาสเตอร์สโตร โจเซีย
โตซินไหม ไม่ใช่
พาเลต ชีเวลจะเป็นพาเลตว่ะบูมทีแล้วรู้สึกสิบสี่ทับยี่สิบห้าพาเลสเนี่ย สิบสี่ทับยี่สิบห้า
มีลุ้นแล้วเรา โอ้เหี่ยวจิตใจ
รองสุดท้ายเป็นเคทิสหรือสุดท้ายเป็นเคทิส หรือเคทิสได้ออกไปแล้ว
ไข่โมบี้เหรอ
ลิเวอร์พูลอะ โมบี้อะ
ยินดีด้วยครับ
แยนโมบี้
ทำไมเขาเซ็นแบบ
ตำนาน
ยันโมบี้
สี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้า ลิเวอร์พูลอาร์เตอร์ดิโอ้โหสปอร์ตนี่ดีเว้ย
ใช่ครับ
ได้หลายใบเลย
แล้วดูสลงไปไหนก่อนอ่ะ
เออ
อันเนี้ยไม่น่าใช่
อันนี้ไม่ใช่เคสที่แน่นอนอดัมวอลตัน
รัมวอลตัน
อาเลียด
อเลก็ได้หลายใบ
บูมทีล่าสุด
ใช่แล้ว
หนึ่งทับสิบด้วยนะแต่ว่าภาพไม่สวยเพราะมันดันได้ตรงเฟล็กซ์พอดี
อ๋ออันนี้โกเนี่ยใช่ใช่
ตรงเฟล็กซ์ใช่โก
และ
หมายถึงทุกท่านรอคอย
The last
ใช่เหรอนี่
แฮร์รี่เคนหรืออิลาเซียส
ใช่แล้วแหละ
และแฮร์รี่เคน สิบสามทับสี่สิบเก้า แฮร์รี่เคนอยู่ใน filler เลยหรือเปล่าปกรณ์รู้สึก แต่ว่าทฤษฎีพี่ตีนี่คงใช่นะที่เราคุยกัน
แม่นเป๊ะ
ว่า ถ้ามี เอเมอรัล
พี่ก็รอเคนได้เลย
มันมีสองตัวไหมพี่
หลักๆคือนี่แหละพี่รุ่นนี้ด้วย ทับเก้าเก้าเป็นพอทับ
ผมนึกไม่ออกเลยว่าตัวนี้รุ่นนั้นตัวรุ่นตัวอะไร อาชีเกรย์แฮร์รี่เคนอะฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ปกรณ์น้องสุวิทอาชีเกรย์กับเคน
สปอร์ตเคสที่ยังต้องเป็น filler พี่
ครับหกสิบห้าครับอันเดรสเพเรรา โจต้าแล้วก็คายฮาเวิร์ตส์ พายเร็วของการ์ดจ้ะ ทับยี่สิบห้าโจต้าอีกหนึ่งใบ อ่าเอลคานูสทับยี่สิบแล้วก็สองทับห้าเคอร์ติสโจนส์ ในส่วนของแผ่นเหล็กก็
วันนี้ก็
โฮเมอร์ล้ม เดี๋ยวเราจะ random ไม่ท้ายนะแป๊บนึงนะทุกคนนะ แผ่นเหล็กจ้ะ คูลู ทับเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ rookie แมโรทับสิบ เจ็ดทับสิบในส่วนของ แฮร์ริสันอาร์มสตรองเอเวอร์ตัน ห้าที่ออกฮะ คาร์ลอสโซเลเวสต์แฮมเดคลานไรซ์ เบอร์นาโดซิลวาแล้วก็กานาโช เอ่อทับสามสิบเก้าฟาเบียคาวาโย ซิลเวอร์บาร์ อื่นๆมีอะไรนะ Illustrious มีแฮร์รี่เคนทับสี่สิบเก้า เยนโมบี้ Illustrious ทับเก้าสิบเก้า Master Stroke ชีเวลทับยี่สิบห้า ยุงเบิร์ทับเก้าสิบเก้า Canvas Creation เป็นซิกเกอร์ทับสี่สิบเก้าฟาเบียนชา Master Stroke โรบี้ฟาวเลอร์ทับเก้าสิบเก้า Illustrious Ink โอนาน่าทับสี่สิบเก้าแล้วก็แผ่น autograph อดัมวอร์ตันหนึ่งทับสิบ Elegance อันนี้เอ่อมีพี่ตีได้แชมเปี้ยนพอลอินส์ on card ไปสามเจ็ดเก้าสิบเก้าแล้วก็มีสองใบเหลือหนึ่งใบเราต้อง random อันนี้ที่วิลาดได้นะ เป็น quad อิปสวิชจอร์จเฮิร์สคาลวินฟิลิปเลียนดีแลกโอเมราฮัตจินสันนี่ของพี่วิลาแต่ว่าเดี๋ยวใบเนี้ยเรา random เทอร์รี่คาวาโยร็อกบาร์เฟเรราเดี๋ยว random ให้เลยนะครับสักครู่ครับ อ๋อ เพิ่มหน้าก่อนนะ เอออาจจะไม่ได้ใส่ใจตอนใบนี้ออกเลยไม่ค่อยเห็นว่ะไอ้ quad
เชลซี
quad เชลซีเนี่ย เอ่อ ใครอยู่บนสุดหน้าเทอรี่ ที่สองคือคาวาโย คา วี เอ อาร์ เอช อี คาวาโยสามที่อยู่ในนั้นก็คือดร็อก บา สี่ก็คือเปาโลเฟเรรา เฟเรราโอเค นี่ครับ สี่ชื่อนะเทอร์รี่คาวาโยดร็อกบาเฟเรราจ้ะ dice roll ครับ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดทีนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะฮะแปดทีนะ มันจะมี อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าใครได้นะแต่ว่าแปดทีครับแปดทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราต้องเท่าไหร่สี่สี่เป็นแปด
ครั้งสุดท้ายครับ
ครั้งสุดท้ายครับผมกู
คาวาโยซึ่งอยู่ในอาเธอร์
คาวาโย อาเธอร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คาวาโยอาเธอร์เพราะฉะนั้นใบนี้จะต้องเป็นเชลซีอาเธอร์ซึ่งอยู่ใน filler ฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ใบนี้ไปก็คือพี่ชานิธิเชลซีอาเธอร์ครับเพราะใบนี้เป็นของพี่ชานิธินะ ขอโทษดร็อกบาร์ขอโทษเทอร์รี่ด้วย ใบนี้จะเป็นของ พี่ชานิธิหกทับสิบไปนะครับในเชลซีอาเธอร์ filler จ้ะงั้นปิดวิดีโอนี้